เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับว่ามันจะมีเบี้ยอยู่สองตัวนะที่เซียนเนี่ยจะไม่เปิดในตาเดินที่หนึ่งอย่างแน่นอนครับ หลายคนที่ดูบันทึกเกมการแข่งขันหรืออาจจะดูการแข่งขันสดๆนะก็คงจะเห็นนะครับว่าเซียนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะไม่เปิดเบี้ยตำแหน่งเนี่ยครับสองตัวเนี่ยอย่างแน่นอนในตาเดินที่หนึ่งครับก็คือเบี้ยตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่กับเบี้ยตำแหน่งชอช้างสามไปชอช้างสี่นะครับตำแหน่งที่ผมเนี่ยได้ทำลูกศรให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่นี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะสมมุติว่าเราไปเปิดเบี้ยตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่เนี่ยเวลาคุณเปิดหมากเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หรือฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดหมากมาคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรนะเหตุผลที่เปิดเบี้ยตำแหน่งเนี่ยครับเพราะว่าจะเป็นการดูเชิงว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่รับมือกับเบี้ยของเราเช่นเขาอาจจะไปเดินม้าอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้โอกาสในการบุกโจมตีเข้ามานะอาจจะเป็นการแบบปูเบี้ยคู่หรืออาจจะเป็นการปูเบี้ยคู่ในตำแหน่งคอควายสามไปคอควายสี่นะเหตุผลก็คือเราต้องการจะไปยึดพื้นที่ริมกระดานอะไรเงี้ยอันนี้คือถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นริมกระดานก็จะมาแนวนี้แต่ประเด็นก็คือว่าการเปิดเบี้ยในตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่ในตาเดินที่หนึ่งเนี่ยมันมีจุดอ่อนที่ใหญ่อยู่ครับ การเดินในลักษณะนี้นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฮะเขารับมือแบบผิดวิธีอันนี้ดูรับมือแบบผิดวิธีก่อนนะอันนี้คือเขาไม่สนใจคือเขาอารมณ์แบบว่าเปิดเบี้ยขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาโดยปกตินะครับอันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปปูเบี้ยคู่ได้นะถ้าคุณปูเบี้ยคู่เนี่ยเขาจะกินกินแล้วก็ยกม้าจับทำให้เบี้ยตำแหน่งเนี่ยฟรีนะคุณไม่สามารถผูกได้ถ้าคุณแทงมาก็กินนะเรือคุณขาดอยู่แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายสีขาวเนี่ยเดินเบี้ยขึ้นมาฝ่ายสีแดงเนี่ยเขารู้ทันเกมของคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะครับสีขาวเนี่ยคุณเตรียมม้วนเสื่อกลับไปนอนบ้านได้เลยคือเขาจะเปิดเบี้ยริมมาอย่างเงี้ยครับในลักษณะนี้ฮะเหตุผลที่เขาเปิดเบี้ยริมเนี่ยเพราะเขาอ่านแล้วว่าเรือของสีขาวเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนครับ เรือตัวนี้จะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีครับถ้าเกิดว่าคุณไปเดินตัวหมากตัวอื่นที่ไม่ได้สนใจใยดีกับเรือตัวซ้ายของคุณนะคุณอาจจะไปเดินโคนตรงๆเดินเม็ดเดินม้าอะไรก็ว่านไปนะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะกินตัดเข้ามาในลักษณะนี้ครับซึ่งการกินตัดในลักษณะนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอาเบี้ยตัวด้านนอกกินเข้าด้านในได้นะเหตุผลก็เพราะว่าคุณเนี่ยจะไปโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเอาเรือกินเรือฟรีนะเปิดหมากได้ สามสี่ ตาโดนกินเรือฟรีคุณคิดว่าจะมีแรงเล่นต่อไหมเป็นผมผมพอละเลิกเลิกผมไม่เล่นละแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับเขากินมาอย่างเงี้ยคุณจำเป็นครับที่จะต้องเอาเบี้ยตัวด้านในอันมีค่าของคุณเนี่ยกินออกด้านนอกครับหลายคนก็คงเห็นว่าก็หนึ่งลบหนึ่งมันก็คงไม่ได้ต่างอะไรกันมากแต่ในการเล่นจริงๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเบี้ยตัวที่อยู่ด้านในกว่าเนี่ยมันจะควบคุมได้ง่ายนะกว่าตัวที่อยู่ด้านนอกซึ่งตัวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยในอนาคตเนี่ยเกมยาวนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะเอาเรือมาวางแล้วก็เอามาเตรียมกดโจมตีมันจะทำให้คุณต้องเสียเวลาในการผูกเบี้ยตลอดเวลาครับแล้วเบี้ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้ด้วยเดินมาก็ฟรีเดินมาก็เจ๊งถ้าเผลอๆนะคุณโดนกินเบี้ยตัวนี้ฟรีไอ้เบี้ยตัวตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่มันจะฟรีตามครับมันจะตายกันเป็นคู่ๆแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณตายเบี้ยสองตัวโดนไปแบบนี้ครับคุณจะเป็นรองเบี้ยสองตัวแล้วอาจจะทำให้คุณเนี่ยพลาดพ่ายแพ้ได้เลยนะครับเพราะฝ่ายตรงข้ามก็จะเอาสองตัวมาหงายแล้วมาทำเกมนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ง่ายๆนะว่าเฮ้ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไปเดินโคนหรือไปเดินตัวอื่นแล้วอิกนอเบี้ยของคุณเลยจะทำยังไงนะ มาดูอีกท่อนแยกหนึ่งนะครับถ้าฝ่ายสีขาวของเราเนี่ยเดินโคนผูกเรือสีแดงจะจัดการยังไงนะฮะอย่างนี้นะ ตามหลักแล้วนะครับถ้าไปเดินโคนผูกเรือนั่นหมายความว่าเรือของเราอ่ะไม่เป็นจุดอ่อนแล้วนะโดยส่วนมากเนี่ยสีแดงเขาจะไม่นิยมเดินแบบนี้นะคือกินแล้วก็กินแล้วก็แลกเรือกันไปเขาจะไม่ค่อยนิยมถามว่าเป็นต่อไหมก็เป็นต่อนะครับเป็นต่อตรงที่ว่าโคนของสีขาวเนี่ยมันเสียเวลาแต่คุณอย่าลืมนะว่ากำลังรบของฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังรบที่มีค่านะครับในการกดดันเกมของหมากรุกไทยเนี่ยก็คือเรือนะเรือเป็นอุปกรณ์ที่เก่งที่สุดในหมากรุกไทยนะครับมันได้หายไปฝั่งละหนึ่งลำเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเล่นเพื่อเน้นทรงเสมอคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะมันอยู่ในเหตุผลที่ที่คุณเล่นเพราะอะไรในเกมนั้นคุณเจอกับคนที่เซียนมากๆคนที่เก่งกว่าคุณเนี่ยคุณอยากเสมอเขาคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้อันนี้มันอยู่วิธีการตัดสินใจและเหตุผลนะครับ แต่ถ้าฝ่ายสีขาวนะครับเขาเดินโคนมาผูกเรือแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกินไม่อยากแลกกองกำลังแล้วเราจะไปเดินตัวไหนถูกที่สุดนะครับก็คือเดินเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมาครับขอไข่หกมาขอไข่ห้า ตำแหน่งเนี่ยครับมันจะทำให้เราได้เลือกครับก็คือว่าได้เลือกที่จะแทงสูงนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะได้เลือกที่จะกินตัดเพื่อเอาทางเรือในอนาคตนะฮะได้เลือกที่จะยืนอยู่เฉยๆนะครับสีแดงจะเป็นฝ่ายได้เลือกถึงสามอย่างนะโดยที่สีขาวเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกคุณก็ต้องเลือกเอาครับว่าคุณอยากจะเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาได้เองหรือว่าคุณอยากจะเดินตามโชคชะตาของฝ่ายตรงข้ามอันนี้ก็เลือกเอาฮะแล้วอีกอย่างครับคือโคนของฝ่ายสีขาวเนี่ยจะหลุดตำแหน่งค่อนข้างเยอะครับแล้วหมากเนี่ยยืนต่ำด้วยแล้วโคนกับม้าเนี่ยเวลาสองตัวเนี่ยมันผิดตำแหน่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะถ้าม้าเนี่ยอยู่มุมกระดานอยู่ขอบกระดานเนี่ยมันกลับเข้ามาในกลางกระดานเนี่ยง่ายนะเดินทีสองทีจบแล้วแต่พอโคนเนี่ยเวลาเราเซตำแหน่งหลุดออกมาข้างๆแบบเนี้ยครับมันจะทำให้โคนเนี่ยกลับมาใช้งานรวมกับเพื่อนแล้วก็โจมตีตรงกลางกระดานเนี่ยลำบากมากครับแล้วพอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเทตรงกลางมาเนี่ยคือโคนของเราเนี่ยมัวแต่ไปรับด้านข้างจะมีโอกาสที่เราจะผิดพลาดได้ค่อนข้างสูงนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเปิดหมากนิดนึงเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีส่วนต่างนะครับการเดินเนี่ยเวลาเราเอาไปถอดกับ เอ ไอ เนี่ยเราจะเห็นว่าแต้มเนี้ยมันจะเป็นแต้ม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรตรงนี้ก็จะไม่ได้มีใครได้เปรียบเป็นต่อเป็นรองอะไรนะอันนี้คือมุมมองของ เอ ไอ แต่ในมุมมองของคนเนี่ยเวลาคนเดินนะครับจะเดินค่อนข้างยากมากเพราะโคนตัวเนี้ยมันคือปัญหานะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแถม trick อีกหนึ่ง trick นะครับเมื่อกี้เราแนะนำไปแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเปิดเบี้ยตำแหน่งคอควายหกคอควายห้าจะเป็นยังไงนะแล้วก็แนะนำไปแล้วตำแหน่งกอไก่หกไปกอไก่ห้าเดี๋ยวตรงนี้นะผมจะแนะนำไปตำแหน่งขอไข่หกมาขอไข่ห้านะครับตำแหน่งนี้เป็นตาเดินที่ไม่ดีของฝ่ายสีแดงนะครับคุณจำไว้เลยครับหน้าเบี้ยตัวนี้นะสี่ตัวเนี้ยเรียงกันแบบนี้นะครับแล้วมีเรือเป็นองค์ประกอบเนี่ยแบบนี้นะครับจำทรงนี้ไว้นะ ถ้าเกิดว่าใครเดินเบี้ยริมก่อนนะครับคนนั้นเนี่ยจะได้เป็นฝ่ายที่กำกับเกมอ่าเพราะอะไรครับเหมือนกันครับมันเหมือนการย้อนเกร็ดนะฮะเราเดินเบี้ยตำแหน่งเนี้ยเพราะว่าเราจะเตรียมเข้าไปกินแล้วก็จะไปกินเรือของเขาฟรีนะแล้วฝ่ายสีแดงต้องเดินไงฝ่ายสีแดงก็ต้องเดินโคนมาผูกคำอธิบายเดียวกับท่อนแยกเมื่อกี้ครับก็คือโคนเนี่ยเซตำแหน่งแล้วก็กลับมาในจุดศูนย์กลางของเกมเพื่อทำเกมรบเนี่ยต่อยากมากนะครับแล้วตำแหน่งเนี้ยเราจะไปเดินยังไงต่อครับเราอาจจะไปเดินพวกม้าเทียมก็ได้นะถามว่าหมากรุกเนี่ยมัน fix แล้วมันบังคับไหมสมมุติว่าคุณเป็นสีแดงอย่างเงี้ยคุณจำเป็นจะต้องเดินตามแต้มเดินตามทรงที่ผมบอกไหมจะต้องไปเดินเบี้ยลงเบี้ยริมอันนี้ไหมอันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ fix นะในหมากรุกไทย คือคุณต้องเคยซ้อมมาก่อนเคยเล่นมาก่อนครับทรงนี้ว่าคุณมั่นใจแล้วคุณเล่นแล้วคือชนะแล้วก็คือจบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าโอ้ไม่เคยเล่นเลยว่ะเบี้ยริมแบบเนี้ยมันไม่มีใครห้ามคุณนะคุณอาจจะเอ้ยเคยเล่นมาม้าโยงขวาก็จะไปเปิดม้าโยงขวาต่อมาก็ได้ครับก็แล้วแต่อย่างเงี้ยฮะก็เปิดม้าโยงขวาของเราไปต่อก็ได้ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินผิดพลาดมาในตาเดินที่หนึ่งก็ตามนะก็พยายามเล่นหมากที่ถนัดเอาไว้ก่อนแต่ถ้าคุณผู้ชมว่างๆก็ลองเอาแบบที่ผมแนะนำเนี่ยลองไปฝึกดูนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะก็หวังว่าสาระเนี่ยจะครบถ้วนสมบูรณ์ถูกใจคุณผู้ชมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามสิ่งสำคัญมากของการเป็นครีเอเตอร์ก็คือกำลังใจนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้สอนอะไรบ้างนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moon, moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time.